สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ลุงสมศรีชมทีจะมาร้อง จะมาจัดคอนเสิร์ตครั้งที่หก มีด้วยกันหกเพลง เพลงแต่ละเพลงจะนำมาจัดคอนเสิร์ตก็เอาเฉพาะท่อน บางบางอันก็ท่อนบางบางเพลงก็ท่อนแรกบางเพลงก็ท่อนสอง เพื่อเป็นการอนุรักษ์ เพลงลูกทุ่งไทย ให้ลูกให้หลานได้ฟัง วันนี้ก็วันที่สิบเก้าเดือนสิบหกห้า ขอรับเชิญรับชมได้แล้วครับ เพลงแรกในหกเพลง <coughs> อีเรียม เอ เรียม เอเรียม เอเรียมมันคงไม่พ้นเสียมยา เอ เรียมเอเรียม เอเรียมยังอยากเห็นหน้าพ่อแม่มา เอเรียมเป็นสาววัยรุ่นหัวใจว้าวุ่นอยู่ในการศึกษา ไม่พลากเรียนนี้เรียนเป็นประจำหัวใจมืดดำหรือว่ากรรมทำมา ความสุขอบอุ่นก็ไม่มีเหลือบมองดูพี่ก็รอแต่บ้องกัญชา เอเรียมเลยต้องเป็นสาวเสพนึกจะขีดกลัวเก็บก็เลยต้องเอฟแต่ยา เอ เรียมเอเรียมเอเรียมมันคงไม่พ้นเข็มยา เพลงขายก้อยค่อยอาย ขายก้อยค่อยอายอยู่เพิงนัดใจข้างปั๊มน้ำมัน โชเฟอร์แท็กซี่คนนั้นวันนี้ทั้งวันบ่เห็นสอดมา อายเคยมาสั่ง พวงนมย่าง ลวกขันแทนา ก้อยคมคมให้อายแน่ล่ะ คมตายมาหาบ่เอาเรื่องกัน เพลงความ ฮักอ้ายมันเฮียถิ่มใส ให้ยกให้พ้นเบิดชาย เมื่อคราวเคลียงกลายเอร่วมใช้วันคืน สิอยู่ที่กันและกัน นักร่วมสร้างฝันอยากสิซอยกันบืน เป็นอย่างมากลายเป็นอื่นมาเหตุกันใดแท่น้อชายคน เพลงสาววาริน สาววารินวันนี้ต้องกินน้ำตา เพราะหนุ่มอุบลไม่มา ให้เทียนพรรษาเหมือนดังแต่ก่อน เขาจากไปแล้วกับผู้สาวสกลนคร ปล่อยให้แม่งามงอนนั่งสลอนอยู่หน้าต้นเทียน เพลง เมาจนฟิวขาด เมาจนฟิวขาด วันที่เธอตัดขาดหักเฮา สำรักเหตุผลเนาเนา คำว่าเราเข้ากันไม่ได้ หมื่นพันเหตุผลของคนจะทางไป สามครั้งที่เธอฝากไว้ ก็คือเจ็บเจียนตายเจ็บเจียนตาย เพลงที่หกเพลงสุดท้ายสาวเพชรบุรี พบกันปีกลาย ก็เมืองเพชรนี่ไกล ไกลแค่นี้ แล้วยายไม่มา เลยนี่ เกือบจะปีที่รอเช้าเย็น กลับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ